บทที่ 3 กราฟและความสัมพันธ์เชิงเส้น เรื่องความสัมพันธ์เชิงเส้น ความสัมพันธ์เชิงเส้นก็คือปริมาณที่มีความสัมพันธ์เชิงเส้น คือปริมาณของสิ่งที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน สามารถนำมาเขียนเป็นคู่อันดับ x y จึงนำไปสู่การแสดงด้วยกราฟ กราฟแสดงความสัมพันธ์ปริมาณเชิงเส้น การเขียนแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณ 2 ชุด โดยใช้กราฟบนระนาบ ในระบบพิกัดฉากมา แล้วมีทั้งกราฟที่เป็นเส้นตรงและไม่เป็นเส้นตรง เราก็จะมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ก็คือตัวและแต้วต้องการหารายได้พิเศษช่วงปิดเทอม จึงไปรับเสื้อมาช่วยกันขายวันหนึ่ง ทั้งตัวและแต้วต่างก็ขายเสื้อได้จำนวนหนึ่ง แต่รวมกันแล้วเป็นจำนวนทั้งหมด 9 ตัว จะสามารถเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนเสื้อที่เป็นไปได้ ซึ่งตัวและแต้วขายได้ก็คือ จะให้ x แทนจำนวนเสื้อที่ตัวขายได้ จะให้ y แทนจำนวนเสื้อที่แต้วขายได้ เราจะสามารถวาดเป็นตารางได้ดังนี้นะครับ ซึ่งจากตารางนะครับ เราสามารถเขียนคู่อันดับได้ดังนี้นะครับ ก็คือคู่อันดับ 18 คู่อันดับ 27 คู่อันดับ 36 คู่อันดับ 45 คู่อันดับ 54 คู่อันดับ 63 คู่อันดับ 72 และคู่อันดับ 81 นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรามาลงจุดคู่อันดับนะครับ เราก็จะเห็นว่าเส้นกราฟที่ได้จากการเชื่อมจุดคู่อันดับนะครับ จะเป็นเส้นตรงนะครับ ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่าจากกราฟจะเห็นว่าทุกจุดของจุดคู่อันดับที่เป็นไปตามเงื่อนไขในโจทย์ข้างต้น จะอยู่ในแนวเดียวกันกับเส้นประดังรูปนะครับ นั่นคือจุดทุกจุดของคู่อันดับที่เป็นไปได้ตามเงื่อนไขที่กำหนดจะเรียงอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันครับ เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ จากตารางนี้นะครับ เราจะให้ x มีค่าเป็น 1 2 3 และให้ y มีค่าเท่ากับ 2x บวกลบ3นะครับ ซึ่งเราก็จะเอาค่า x ก็คือ 1 2 3 เนี่ยมาแทนในสมการนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะได้ค่า y มาเป็นดังนี้นะครับ ซึ่งจากตารางนี้นะครับ เราจะสามารถเขียนคู่อันดับได้ดังนี้นะครับ ก็คือคู่อันดับ1ลบ1คู่อันดับ2 1คู่อันดับ3 3นะครับ ซึ่งเราสามารถลงจุดในระบบพิกัดฉากได้ดังนี้นะครับ และเราก็สามารถวาดเส้นเชื่อมจุดได้ดังนี้นะครับ จะเห็นว่าเส้นเชื่อมจุดนะครับ จะเป็นเส้นตรงนะครับ ซึ่งจุดทุกจุดจะอยู่บนเส้นตรงนี้นะครับ